โค้ชอ๊อดตอบชัดๆ จะเปลี่ยนมาใช้โค้ชต่างชาติไหม หลังพ่ายมา 4 นัดรวด สวัสดีค่ะ แฟนๆ ช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยหลังการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 1 โดยทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ หลังทีมชาติไทยแพ้ให้กับเกาหลีใต้ 1-3 เซต 19-25 25-23 16-25 18-25 ทำให้ทีมลูกยางสาวไทยเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในสนามแรกได้ เช่นเดียวกับบัลแกเรียอันดับสุดท้าย จบสัปดาห์แรกในอันดับที่ 15 จาก 16 ทีม ยังไม่มีคะแนน ซึ่งก็ตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่มีประเด็นเรื่องหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ ว่าถึงเวลาหรือยังที่จะใช้โค้ชต่างชาติ ล่าสุดโค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร ประธานฝ่ายเทคนิคเปิดเผยว่า ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ พร้อมให้การสนับสนุนโค้ชต่างชาติ เพื่อให้ทีมสาวไทยไปโอลิมปิกให้ได้ ถือว่าเป็นสมาคมกีฬาที่ถูกจับตามองในเรื่องของผู้ฝึกสอนมาโดยตลอด สมควรจะใช้โค้ชต่างชาติ เพื่อยกระดับทีมได้หรือยัง ซึ่งหลังจากการขอพักทำทีมของโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากุล และโค้ชชำนาญดอกไม้ ที่ขอลาออกไปคุมทีมลีกที่ประเทศอินโดนีเซีย และแต่งตั้งโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค และกัปตันกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์เข้ามาทดแทนการหายไปของโค้ชด่วนและโค้ชชำนาญ นอกนั้นยังเป็นทีมงานชุดเดิม ส่วนประเด็นเรื่องโค้ชต่างชาติ ทีมข่าวได้สัมภาษณ์โค้ชอ๊อดอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอน ที่ตอนนี้เป็นประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคม เปิดเผยว่าการแต่งตั้งโค้ชยะและกัปตันกิฟเนื่องจากเรื่องกรอบเวลา เพราะต้องเตรียมทีมตั้งแต่เดือนมีนาที่แล้ว รวมถึงนักกีฬาสาวไทยทั้งหมดก็มีความคุ้นเคยกับทีมโค้ชของไทย ตั้งแต่สมัยเล่นระดับเยาวชน จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งตอนนี้ทางทีมโค้ชของไทยก็ทำงานอย่างหนักในทุกระบบ เพื่อให้สาวไทยไปเล่นโอลิมปิก 2024 รวมถึงรักษาอันดับโลกกับผลักดันนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นทีมชุดใหญ่สำหรับเรื่องโค้ชต่างชาติ ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็รับทราบ และพร้อมส่งผู้ฝึกสอนฝีมือดีมาให้ แต่ทางสมาคมเลือกคนที่จะทำงานร่วมกับทีมไทยได้ในทุกมิติ ซึ่งสหพันธ์วอลเลย์บอลเองก็อยากให้ทีมชาติไทยได้ไปเล่นโอลิมปิกเกมเช่นกัน